ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2568กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมกา มีงัวไทยรุ่นอายุ 6 เดือนถึงขวบหนึ่งมาแบ่งปันพี่น้อง ในราคาย่อมเยาเลยครับพี่น้องครับงัว ทางช่องเฮานี่คลิปนี้ก็ช่วงจัดโปรครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมสิบริการ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับนอกเหนือจาก200 กิโลเมตร ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากได้อยากนำไปเลี้ยงไปขุน ผมก็รับจะส่งให้ครับแต่ว่าผมขอค่าน้ำมัน น้ำพ่อแม่พี่น้องเด้อครับถ้าเกิน200 กิโลเมตรครับ เบอร์โทรศัพท์ก็065-207-6884พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด หรือท่านใดอยากเดินทางมาชมตัวจริงมารับเองก็จับกี่เพจมายังที่ทำการอบต.ได้ครับของงัวก็อยู่บ่ห่างจากอบต.หรอกครับ ไก่อีกอย่างที่ผมตระหนักทุกคลิปเด้อครับพี่น้องครับบ่มั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้ด้วยกรณีใดๆก็ตามครับพี่น้องครับอย่าโทษเหล่นโทษตัวโทษตรงกันเด้อครับพี่น้องครับให้เห็นใจทั้งผมน้ำครับหากินด้วยความสุจริตครับ บ่หลายยายห้างครับมาเมืองชุดที่หนึ่ง ท่านใดหางัวผู้เข่าขุนนะครับ มี6ตัวขายยกตัวละ 3,900 บาทครับบ่แยกเด้อครับพี่น้องครับท่านสิได้งัวแบบใดเนี่ยชุดที่หนึ่งครับ นี่ครับงัวผู้ ชุดนี้ก็มีตัวงัวผู้เลยนะครับนี่ครับ เป็นงัวเลี้ยงไงเหรอครับพี่น้องครับ บ่ห่องหานมหรอครับรุ่นนี้ครับ นี่ตัวที่หนึ่ง นี่ตัวที่สอง นี่ตัวที่สาม นี่ครับ ตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่หกตัวบุญครับนี่ครับ ตัวละ 3,900 บาทเด้อครับพี่น้องครับขายยก ชุดที่สองก็มี6ตัวครับพี่น้องครับแต่ว่าชุดนี้ สีได้ตัวผู้3ตัวเมีย3กะขายยกตัวละ 3,900 บาทเช่นกันครับพี่น้องครับ นี่ผ้ามึงตัวผู้อันนี้ตัวผู้ตัวที่หนึ่ง น้อยง่ายค่ากันครับพี่น้องครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ คุ้มค่าแน่นอนครับนี่ตัวผู้ตัวที่สอง นี่ตัวผู้ตัวที่สาม นี่ตัวแม่นี่ส้นขวบเลยครับแม่ไทยนี่ครับ สมมุตินี่ก็เป็นว่าหา6 เดือนแล้วครับนี่ครับ งัวบ่ห้องหานมหรอกครับนี่ตัวแม่ นี่ก็ตัวแม่นี่ครับน้อยแง่ค่ากันครับพี่น้องครับ หรือสียกเหมือนนี่12ตัวก็ได้ครับพี่น้องครับ ยกเหมือนก็ได้ครับพี่น้องครับ ตัวละ 3,900 บาทเด้อครับพี่น้องครับ บ่เข้าใจประการใดสงสัยประการใด อยากวิดีโอคอลมาเดี๋ยวโทรมาถามผมผมสิบอกช่องทางการวิดีโอคอลมาครับผมไม่ได้เล่นไลน์นะครับก็มี FC เมียนมาว่าขอไลน์หน่อยผมไม่ได้เล่นไลน์ผมเล่นแต่เฟซกับ YouTube ครับ เฟซผมก็ ของงัวมูในเมียสี Uc พระโคซิ่งเลยครับพี่น้องครับแต่ว่าเฟซก็บ่ค่อยได้เล่นครับ เป็นเฟซขายงัวก็โพสต์ขายงัวหลักๆก็สิขายใน YouTube แหละครับพี่น้องครับบอกพ่อแม่พี่น้อง เมืองใน YouTube เราก็แล้วครับพี่น้องครับหรืออยากวิดีโอคอลมากก็ยังโทรมาหาผมเดี๋ยวผมสิบอกช่องทางการวิดีโอคอลครับ นี่ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ นานๆมาที่ครับเอาฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ